สวัสดีครับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าทุกๆท่านนะครับสำหรับ EP นี้แอดมินก็มีข่าวสารมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าได้ติดตามรับชมรับฟังกันเหมือนเช่นเคยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับแอดมินและทีมงานด้วยนะครับ มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรก
คารี่เล็งดึงแม็กอาร์ตี้ ลูอิสลุยยูโร 2021 เป๊ปแซวใครจ่ายค่าเหนื่อยนักเตะกันแน่ เป๊ป กวาร์ดิโอลาตอบคำถามนักข่าวด้วยอารมณ์ขำขัน ถึงการถูกถามเกี่ยวกับอนาคตของสองแข้งดาวรุ่งอย่างเจมส์แม็กอาร์ตี้และลิโก้ลูอิสว่าจะปล่อยไปเล่นในศึกยูโร 2021 หรือไม่ โดยก่อนหน้านี้ลีคลาสลีย์ผู้จัดการทีม U21 ของทีมชาติอังกฤษแสดงความชัดเจนว่าต้องการดึงทั้งสองคนไปร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ ซึ่งชนกับช่วงการแข่งขันศึกชิงแชมป์สโมสรโลกที่แมนซิตี้ต้องลงสนามเช่นกัน เขาได้กล่าวว่าเอางี้นะผมจะขอพูดเล่นๆก็แล้วกัน เพราะว่าผมเป็นคนตลก ผมไม่รู้ว่าใครเป็นคนจ่ายค่าเหนื่อยให้แม็กอาร์ตี้และลูอิสระหว่างทีมชาติหรือสโมสรกันแน่นี่นะครับทางด้านเป๊ป กวาร์ดิโอลานะครับก็แซวนะครับออกการเหมือนไม่พอใจนะครับที่เลือกจะดึงทั้งสองคนไปร่วมทัพสิงโต U21 นะครับแต่ว่าคือช่วงนั้นนะครับเป็นช่วงที่แมนซิตี้นะครับมีคิวในการไปสหรัฐอเมริกานะครับเพื่อชิงแชมป์สโมสรโลกนะครับมาดูข่าวที่ 2 กันต่อเป๊ปลั่นส่งแข้งเรือเอา 3 แต้มไม่เอาผลเสมอเพื่อตั๋ว UCL เป๊ปนะครับได้ออกโรงกระตุ้นลูกทีมให้ลุยเต็มที่ในการเยือนฟูแล่มโดยย้ำว่าทีมจะไม่เล่นเพื่อเสมอเพราะเป้าหมายเดียวคือชัยชนะเพื่อ 3 แต้มเท่านั้นเพราะว่าเราต้องการไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าแม้สถานการณ์ในตารางคะแนนในตอนนี้ต้องการเก็บเพียง 1 แต้มก็เพียงพอแล้วเป๊ปได้กล่าวถึงเรื่องนี้ว่าวิธีที่ดีที่สุดในการเอา 1 แต้มคือการเล่นเพื่อเอา 3 แต้มให้ได้เราต้องเล่นโดยคิดถึงชัยชนะไม่ใช่แค่คาดหวังผลการแข่งขันถ้าช่วงท้ายเกมต้องรักษาผลการแข่งขันเราก็ต้องทำแต่สิ่งสำคัญคือเราพยายามยิงประตูและคว้าชัยให้ได้ผมรู้ว่าฤดูกาลนี้มันไม่ดีนักแต่ทุกอย่างมันแย่กว่านี้ได้เสมอกับงานในสนามคุณล้มได้แต่คุณต้องลุกขึ้นอีกครั้งแล้วทำมันใหม่ทำมันซ้ำนี่คือหัวใจของทีมใหญ่นี่นะครับเป๊ป กวาร์ดิโอลาก็ได้กล่าวถึงข่าวนี้นะครับมาดูข่าวต่อมาโรมาโน่เผยกรีลิชจะอำลาเรือแน่ซัมเมอร์นี้ฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวที่มีความน่าเชื่อถือระดับต้นๆในตลาดซื้อขายนักเตะได้รายงานยืนยันว่าอนาคตของแจ็คกรีลิชกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ดูเหมือนจะเดินทางมาถึงทางตันอาจจะต้องแยกกันในช่วงซัมเมอร์นี้เมื่อแหล่งข่าวในวงในเผยว่าทางสโมสรแทบจะแน่ใจแล้วว่าเป็นการแยกทางกันจริงและอาจจะกำลังมองหาทางออกที่เหมาะสมสำหรับทั้งสองฝ่ายโรมาโน่นะครับระบุว่าความรู้สึกภายในสโมสรแมนซิตี้ในตอนนี้ก็คือกรีลิชจะอำลาทีมอย่างแน่นอนในตลาดซัมเมอร์นี้และสโมสรกำลังหาทางออกอยู่ล่าสุดนะครับทางด้านเทเลกราฟฟุตบอลนะครับรายงานเพิ่มเติมว่าแจ็คกรีลิชอาจจะไม่มีชื่อแม้กระทั่งบนม้านั่งสำรองในเกมสำคัญที่เจอกับฟูแล่มซึ่งมีผลต่อการลุ้นโควต้าแชมเปี้ยนลีกโดยตรงเป็นการตัดสินใจจากเป๊ป กัวร์ดิโอลานี่นะครับแหล่งข่าวที่มีความน่าเชื่อถืออย่างโรมาโน่แล้วก็เทเลกราฟฟุตบอลนะครับก็ได้รายงานตรงกันนะครับว่าในซัมเมอร์นี้นะครับแจ็คกรีลิชอาจจะต้องย้ายหรือว่าอำลาเรือใบสีฟ้าแน่นอนนะครับและทางเทเลกราฟนะครับก็ระบุว่าในเกมที่เจอกับฟูแล่มนะครับแมนซิตี้อาจจะไม่ได้ใส่ชื่อของแจ็คกรีลิชแม้กระทั่งในม้านั่งสำรองนะครับนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวของแจ็คกรีลิชนะครับมาดูข่าวสุดท้ายของ EP นี้ เป๊ปรับสะเทือนใจ KDB อยากอยู่ต่อแต่สโมสรเป็นฝ่ายปฏิเสธ กล่าวด้วยอารมณ์รู้สึกสะเทือนใจ ถึงการอำลาของเควินเดอบรอยน์ที่อยู่กับสโมสรมายาวนานกว่า 10 ปี พร้อมเผยว่า KDB เองก็ชัดเจนว่าอยากอยู่ต่อ แต่ว่าสโมสรนั้นตัดสินใจที่จะไม่ต่อสัญญาให้กับเขาเป๊ป กวาร์ดิโอลาได้กล่าวถึงเรื่องนี้ว่า เมื่อการตัดสินใจนั้นเห็นพ้องต้องกันทั้งสองฝ่ายมันง่ายกว่าเสมอ แต่ครั้งนี้เควินเดอบรอยน์เขาอยากอยู่ต่อ ส่วนสโมสรตัดสินใจไม่ให้ต่อ นั่นแหละคือสิ่งที่ยาก มันคือเวลาหลายปีหลายวันและหลายมื้อซ้อมหลายเกม หลายช่วงเวลาแห่งความสุขและหลายช่วงเวลาแห่งความทุกข์ ทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านี้ถูกรวมกันไว้ในช่วงเวลาที่คุณรับรู้ได้ว่า พวกเราจะไม่มีวันได้อยู่ด้วยกันแบบนี้อีกแล้ว แน่นอนว่าเราจะได้เจอกันอีก แต่ในแต่ละวันนั้นตอนที่คุณเปิดแชทหรือนึกถึงที่นั่งของเขาในห้องแต่งตัวเป๊ปยังกล่าวถึงการอำลาอันเต็มไปด้วยความรักที่แฟนบอลมอบให้กับเดอบรอยน์ว่าจุดจบที่งดงามที่สุด ผมได้คุยกับเขาเรื่องความสุขที่เขาได้รับจากแฟนบอลถ้าเกิดที่ถาโถมเข้ามา การจากลานี้มันดีมาก เพราะถ้วยรางวัลหรือโมเมนต์ในสนามนั้นยอดเยี่ยมก็จริง แต่การได้รับความรักแบบนี้มันประเมินค่าไม่ได้ ประตูที่นี่เปิดต้อนรับเขาเสมอ เขาจะถูกจดจำในฐานะหนึ่งในนักเตะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลคุณมาทำงานหนึ่งเริ่มต้นโดยไม่รู้ตัวว่าเกิดอะไรขึ้น และคุณจากไปหลัง 10 ปีที่คว้าทุกอย่างมาได้ พร้อมความรักแบบนี้มันคือจุดจบที่สวยงามที่สุดที่ทุกคนปรารถนาและเขาได้รับมันแล้ว นี่นะครับเป๊ปก็ยังได้กล่าวเสริมว่าเควินเดอบรอยน์พร้อมแล้วสำหรับบทใหม่ของชีวิตและเชื่อมั่นว่าเขาจะทำมันได้ดีที่สุดเสมอ นี่นะครับทางด้านเป๊ป กัวเดียล่าก็ได้ออกมาพูดถึงเควินเดอบรอยน์นะครับที่กำลังจะจากเรือใบสีฟ้าของเราไปนะครับก็น่าเสียดายนะครับท้ายที่สุดนะครับเป็นทางสโมสรเองนะครับที่เลือกที่จะปฏิเสธการต่อสัญญาของเควินเดอบรอยน์ออกไปนี่นะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลใน EP นี้แอดมินก็ได้นำมาอัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้ามีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันมาหน่อยนะครับใน EP นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ